เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sdorica Aurora กัน และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำตัวละคร Maria SB แบบ E2 ซึ่งคำถามก็คือว่าตัว Maria SB เนี่ย ถ้า E2 มาแล้วมันคุ้มหรือเปล่านะครับ และมันเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน จะจัดทีมกันยังไง เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Maria SB กันก่อนนะครับ Maria SB นะครับจะอยู่ในตำแหน่งสีทองนะครับ ใช้ 10 ออฟในการฟื้นคืนชีพ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วจะต้องใช้อย่างน้อยนะครับ 3 turn ในการฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้วนะครับ ปกติแล้วมาเรียเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะล้มยากอยู่แล้ว เพราะว่าสกิลของเขาเนี่ยมีทั้ง buff เพิ่มความถึก แล้วก็มีการสร้างเกราะอีกด้วยพอหลังจากทำการ E2 ขึ้นมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของมาเรียนั้นอ่ะอึดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจาก Advisor Skill กัน ถ้าตัวละครในทีมมี regen จะเพิ่มความแรงของสกิลขึ้น และลด damage ที่ได้รับลง 30% ต่อ stack ที่ตัวนั้นๆมี และถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 2 ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าตำแหน่งทองนั้นมี buff Enhance กับ Damage Reduction เมื่อโดนโจมตี buff Regen จะไม่ถูกลบออก ถ้าสนใจแค่ในตัวของ buff Regen นะครับ ถือว่าดี เพราะทั้งเพิ่มและลด damage ที่ทำได้และได้รับลง เหมือนมีเหยา SP ไว้ใช้ แต่หลังจาก Enhance ขึ้นมาแล้วเนี่ย การที่ใช้สกิลในส่วนของการรักษา buff Regen ถือว่าค่อนข้างทำได้ยาก เพราะ buff ที่ต้องการมีถึง 3 buff ตัวที่ใช้แล้วคุ้มก็มีแค่เหยา SP ที่มีตัวหลังที่ใช้สกิล1และ buff Enhance ให้ และเอาตัวอย่างโจน MZ มาเป็น Advisor ถึงจะบอกแบบนี้ก็ยังได้ buff ไม่ครบอยู่ดี จะต้องมีการใช้สกิล1ของเหยา SP ด้วย เพื่อให้ได้ buff ครบนะครับ ทีนี้ก็ต้องวนๆการใช้สกิลอื่นๆ สลับกับสกิล1เพื่อให้ยังได้สกิลที่ครบ 3 อยู่ จากที่ว่ามาจะเห็นว่ายุ่งยากเกินไป ถ้าต้องการที่จะเอา Maria SB มาเป็น Advisor จริงๆนะครับ แค่ E0 เนี่ยก็พอแล้ว เอาละครับทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของสกิลที่1นะครับ ผมขอข้าม Passive ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสกิลหลักเลย เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง เอาละครับในส่วนของสกิลที่1นะครับ จะเป็นการสร้างเกราะ buff regen นาน1 turn และ buff damage reduction นาน6 turn ให้กับตัวเองนะครับ เมื่อมีการ enhance 1 ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับจะมีอยู่ 3 อย่างนั่นก็คือ 1. เพิ่มความแรงของสกิลขึ้น 2. เพิ่มระยะเวลาของ buff regen นะครับเป็น 2 turn 3. เพิ่มระยะเวลา buff damage reduction เป็น 9 turn สกิลที่ 1 เป็นสกิลที่ทำให้มาเรียรับ damage ได้ดีมาก เพราะทั้งสร้างเกราะและมี damage reduction ต่อให้ไม่ enhance ขึ้นมา ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ดี แต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือตัวมาเรียไม่มียั่วยุทำให้ถ้าไปลงด่านที่มีศัตรูโจมตีตำแหน่งอื่นๆได้ ความสามารถในการรับเท้าของมาเรียก็จะเสียเปล่าไปเลย เอาตัวละครอื่นมามอบยั่วยุหรือ taunt นะครับ ให้ได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ แต่ว่า passive จะทำงานได้ไม่เต็ม 100%เพราะตัวที่เอามาเข้าทีมส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีแจกยั่วยุเอาละเดี๋ยวไปดูในส่วนของสกิล 2 กันต่อนะครับ สกิลที่ 2 นะครับก็คือใช้ 2 orb โจมตีแบบเจาะเกราะใส่ศัตรูตัวหลังสุด buff Enhance ให้กับตัวเองนาน 6 turn แปะ buff Regen ให้กับ orb ที่ไม่มี Regen แปะอยู่ทางด้านซ้ายสุด 1 ลูก และถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 2 ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจะมีเรื่องของเพิ่มความแรงของสกิลขึ้น 2 ก็คือ buff Regen ให้กับตัวเองนะครับนาน 3 turn 3 เพิ่มระยะเวลา buff Enhance เป็น 9 turn 4 เพิ่มจำนวน Regen ที่แปะอยู่ใน orb เป็น 2 ลูก สกิลที่ 2 เนี่ยสามารถ buff ตัวเองได้นาน เวลาที่จัดทีมที่สามารถทำ combo ได้ ก็ไม่ต้องมาสนใจเรื่อง buff หายเลย เพราะว่าระยะเวลาของ buff อยู่นานมาก และหลังจาก E2 แล้วเนี่ย ก็มี buff regen อีกทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องทีมที่จะใช้ เพราะความหลากหลายมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก ข้อเสียก็คือว่าถ้าเจอด่านที่ศัตรูตัวหลังสุดเป็นอมตะนะครับ มาเรียก็จะไม่สามารถทำ damage ได้เลย เพราะว่าตัวมาเรียเองเนี่ยจะเล็งแต่ตัวหลังสุดต่อให้ในทีมของศัตรูนั้นจะมียั่วยุอยู่ก็ตามนะครับเอาล่ะทีนี้เราก็มาถึงสกิล ulti กันนะครับ ซึ่งใช้ทั้งหมด 4 orb ด้วยการเป็นแบบสี่เหลี่ยม เป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะใส่ศัตรูตัวหลังสุด แล้วก็ buff ตัว War Cry ให้ตัวเองนาน 3 turn และมีการลบ orb ทองออกด้วย 2 ลูกนะครับ ทีนี้พอ Enhance 1 ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจะมี 1 เพิ่มความแรงของสกิลขึ้น 2 buff regen ให้กับตัวเองนาน 6 turn 3 เพิ่มระยะเวลา buff War Cry เป็น 5 turn นะครับ 4 เพิ่มจำนวน orb ที่ถูกลบออกเป็น 6 ลูก พอมาดูในส่วนของสกิล4นะครับ เหมือนกับสกิล2เลย แต่จะต่างตรงที่ว่าการใช้สกิล4 orb เนี่ยจะมีการทำลาย orb ไปด้วย ถ้าตั้งใจใช้สกิลเองเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้บ่อยนะครับ เพราะว่าต่อให้มีตัวเปลี่ยนสีก็นับว่าใช้ยากอยู่ดี ยิ่งหลัง E1 มาเนี่ยเลิกพูดได้เลยเพราะว่าลบออกไปถึง 6 ลูก แต่ถ้าเกิดว่ามองกลับกันแล้วเนี่ย หลังจากที่ E1 แล้วมาเรียจะเป็นตัวลบ orb ทองที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ และหลังจาก E2 ไปแล้วเนี่ยมาเรียจะไม่ใช่ตัวหลักที่ใช้ orb อีกต่อไป แต่จะกลายเป็นตัวเคลียร์ orb ที่ damage หนักแทน ทีนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Passive กันว่ารายละเอียดนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม คือเริ่ม turn มานะครับ ถ้าในทีมมี regen มากกว่าหรือเท่ากับ3 stack มาเรียจะร่ายสกิล2 orb 1ครั้ง เมื่อมีการร่ายสกิลจะเพิ่มความแรงของสกิลตาม stack regen ที่ตำแหน่งนั้นๆมี 10%ต่อ stack นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการ enhance 2 นะครับ มันจะมี condition เพิ่มขึ้นมาก็คือ เริ่ม turn ถ้าในทีมมี regen มากกว่าหรือเท่ากับ6 stack นะครับ มาเรียจะร่ายสกิล4 orb 1ครั้ง และถ้ามาเรียมี buff enhance กับ damage reduction อยู่ เมื่อโดนโจมตี regen จะไม่ถูกลบออก เอาละครับ ทีนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ก่อนที่จะ E2 เนี่ยเหมือนเป็นแค่การเติม damage โดยใช้สกิล2 off หลังจาก E2 เรียกว่าเปลี่ยนหน้าที่เลยทีเดียว จากข้อกำหนดที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเอายามิ SB เป็น Advisor Buff Enhance กับ Damage Reduction ก็จะไม่มีทางหมดไป ส่งผลให้ Regen ก็ไม่หมดไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าไม่สามารถลบออกได้ทำให้สกิล2เนี่ยออกตลอดเวลา ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเติม Regen ในตัวด้านหลังแทนนะครับ ถ้าเติมได้ครบ 6 stack เนี่ยก็จะมีการบังคับใช้สกิล4 off ถ้าประคอง buff regen ไปได้เรื่อยๆ orb ทองก็จะไม่เหลืออยู่ใน command zone เลย ทีนี้ตัวที่ใช้สกิลหลักๆเนี่ยก็จะเป็นขาวไม่ก็ดำ แต่ตัวที่จะมอบ buff regen ให้กับทีมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับอันนี้ต้องบอกก่อน ตัวที่จะมาช่วยได้ก็คือปักกี้ SB ที่ E2 เรียบร้อยแล้ว แล้วหาตัว heal หมู่มาเข้าทีมก็จะช่วยเติม stack regen ให้ในทีมได้แล้ว ถ้าถามว่าระหว่างยามิกับปักกี้เนี่ยใครจำเป็นมากกว่ากัน ปักกี้จำเป็นมากกว่านะครับ เพราะว่าใช้ง่ายกว่าเยอะ และระยะเวลาของ Damage Reduction ในมาเรียก็อยู่นานมาก ไว้ใกล้ๆหมดเวลาค่อยหา orb ทองกดทีนึงก็พอแล้วนะครับผม เอาล่ะทีนี้ในส่วนของสกิลก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทีมกันดีกว่าว่ามันมีทีมอะไรบ้างนะครับ ในทีมแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วย Hestia SP Dagger SP แล้วก็ Pucky SB นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้แนะนำว่า E2 ทั้งหมดนะครับ ถึงจะเล่นได้ง่าย ทีมที่ 1 นะครับ จะให้มาเรียเนี่ยมาลบ orb ทองเพื่อลดการพึ่งดวงนะครับ เพราะว่า Dagger เนี่ยต้องการใช้สกิล3 off จนกว่าจะเข้า combo ของตัวเองได้ หลังจากเข้า combo ได้แล้วทีมนี้เรียกว่าถอดสมองเล่นกันได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ 2 กันต่อนะครับ ทีมที่ 2 นี้จะประกอบไปด้วยนายา SB นะครับยามิ SP ปักกี้ SB แล้วก็โจน MZ นะครับ คือโจน MZ เนี่ยแนะนำให้ทำการ Enhance 2 ก่อนนะครับ แล้วก็ปักกี้เช่นเดียวกัน ทีมที่2เนี่ยเป็นทีมที่ประคอง buff regen ทั้งทีมได้ดี เพราะ buff Vigilance จะอยู่สูงอยู่ตลอดนะครับ โอกาสที่จะไม่โดน damage ก็สูงตามไปด้วย เหมาะกับด่านที่ศัตรูเกราะเยอะนะครับ เพราะว่าทั้งทีมเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะทั้งหมดเลย ทีมที่ 3 ก็จะประกอบไปด้วยตัว World Drill นะครับ ตัว Elio SP Pucky SB แล้วก็ John MZ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คือ John MZ ต้อง Enhance 2 นะครับ Pucky Enhance 2 ส่วน 2 ตัวที่เหลือนี่ World Drill ก็ควรที่จะ Enhance 2 ด้วยเหมือนกันนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ทีมมาเล่นง่ายขึ้นนะครับ ทีมที่ 3 เนี่ยเป็นอีกทีมที่ ค่อนข้างถอดสมองเล่นเหมือนกัน เพราะเหลือแต่ orb ดำให้ใช้เท่านั้น มาเรียจะเป็นตัว damage หลัก เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ได้ออกสกิลเยอะที่สุด และ buff ในตัวก็จะสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทีมนี้ไม่แนะนำให้ไปเจอด่านที่มีศัตรูตัวหลังสุดเป็นอมตะนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปในส่วนของรายละเอียดของสกิลที่ผมเคยได้คุยไปก่อนหน้านี้ เอาละครับในส่วนของทีมที่ 4 นะครับ จะประกอบไปด้วยตัวใจเชน SP นะครับอิซุมิ MZ ยามิ SB นะครับ ทีมที่ 4 นี้เนี่ยใจเชนควรที่จะ E2 จะได้ลดปัญหาการใช้ regen ใน Command Zone เพราะทีมนี้ regen ในทีมจะไม่ครบ 6 นะครับ การ E2 ของใจเชนจะทำให้ regen ใน Passive ของใจเชนเองเนี่ยอยู่ได้นานเป็น 5 turn ก็จะลดปัญหา regen ขาดไปได้ ถามว่า E0 ได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาใจเชนใช้ orb เนี่ยให้ใช้ orb ที่ติด regen ไปด้วยนะครับ ถึงจะทำให้ตัวมาเรียนั้นสามารถยังใช้ตัวสกิล4 orb ได้อยู่ แล้วก็มาถึงทีมที่ 5 นะครับ ทีมที่ 5 เนี่ยประกอบไปด้วยตัวคัตแฟง SP นะครับ ตัว HTSB แล้วก็ยามิ SB ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างวัดดวงแบบวัดดวงมาก ๆ เลยนะครับ คือจะต้องทำให้ได้ Enhance กับ Damage Reduction ก่อนตั้งแต่แรก ถัดจากนั้นก็ต้องทำให้คัตแฟงมี Rage มากพอที่จะทำให้ Passive ทำงานแบบถาวรอีก buff เยอะแต่ว่าพึ่งดวงเกินไป ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ค่อยแนะนำทีมนี้สักเท่าไหร่นะครับผม เอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของทีมงบน้อยกันบ้างนะครับ ทีมงบน้อยนะครับหลักๆจะเป็น 2 ตัวหลังคือ Diana SB กับมิสะทั้ง 2 ล่าง กลางเป็นใครก็ได้ ถ้าให้เทียบนะครับ Diana จะใช้ง่ายกว่า เพราะว่า Advisor เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวมิสะเนี่ยจะต้องใช้สกิล2 off เองตลอด ตัวกลางเลยจะเน้นไปพวกออกสกิล auto ซะมากกว่านะครับ ถ้าเป็นมิสะ SB เนี่ยเอา c i o n e Onsen มาเป็น Advisor ก็ได้นะครับ แต่ว่า c i o n e Onsen ควรที่จะ Enhance 2 ด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยมิสะ SB นะครับก็ต้องใช้สกิล2 off ติดกัน 3 turn เว้น 3 turn แล้วก็วนกลับมาใช้อีก 3 turn อะไรแบบนี้นะครับ สลับไปเรื่อยๆ ก็สามารถที่จะใช้ combo ได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับผมเอาละครับสรุปก็คือการ E2 เนี่ยช่วยให้เล่นได้หลากหลายขึ้นเยอะนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากหลังจาก E2 ไปแล้วเนี่ยพกแค่ยามิ SB เป็น Advisor ก็สามารถเอาสกิล 1 และ 2 ได้ทุกๆ turn แบบสบายๆ ไม่ต้องสนใจตัวอื่นๆในทีมแล้ว อยากจะจัดทีมแบบไหนก็ได้หมดนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำเป็นตัวแบบตัวทำลาย orb ก็จะจัดได้ตามที่ผมแนะนำไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับว่าจะ เล่นมาเรียเป็นแบบไหนดีนะครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบให้เอาละครับก็ขอขอบคุณมากๆที่รับชมกันถึงจุดนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ